สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับวันนี้ ต้องบอกว่า อากาศเย็นจริงๆนะครับ และขณะนี้เนี่ยนะฮะหลวงตาบุญชื่นกำลังจะเริ่มออก บิณฑบาตแล้วนะฮะโดยมีครูบาไก่และก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ นี่คณะศรัทธาก็มา ต่อแถวกันนะฮะบริเวณถนนของโรงเรียนนี่สวัสดีด้วยครับผมนี่แฟนคลับทั่วไทยนิวนะฮะนี่สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะตาม
โอ้โหนี่ฮะแถวยาวไปนะฮะ ขอบคุณเครื่องเสียงนะฮะที่มาติดตั้งให้นะครับ ระบบเสียงนี่ชัดเจนมากนั่งตรงมุมไหนก็ได้ยินนะฮะของเก้ง โอเค เวิร์กไลท์แอนด์ซาวนะฮะ มาติดตั้งให้สองที่แล้วเดี๋ยววันนี้จะตามไปอีกหนึ่งที่นะฮะต้องขอขอบคุณมากมากันฟรีๆเลย วันนี้ท่านกำลัง ออกรับบิณฑบาตนะฮะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอกันฟรีๆดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวเหมือนเดิมฮะสโลแกนหน้าใหญ่ของเรานะฮะ เราต้องการที่จะเผยแผ่ศาสนานะครับ วันนี้ทีมงานทั่วไทยนิวก็มีหลายคนนะนี่มีคุณไก่ด้วยนะฮะนี่มาส่องไฟนะฮะคุณไก่ คุณวินะฮะนี่ตัวดำๆเนี่ย เห็นแต่หลังนะฮะ อ่าคุณวิขยับนิดนึงฮะพี่ก็ถ่ายรูปหน่อยแชกไปเร็วครับชัตเตอร์ด่วนเลยแวบมาเลยฮะ อ่า
ยืนเลยค่ะ ยืนเลยค่ะยืนเลยยืนเลยค่ะ
ค่อยๆหยิบครับค่อยๆหยิบไม่เป็นไรค่อยๆอ่า
ยืนเลยยืนเลย
อ่านี่ฮะ ภาพบรรยากาศวันนี้นี่ ร่มรื่นร่มเย็นนะฮะนี่ลูกศิษย์ลูกหาก็มายืน นะตาจันกับวินันเนี่ยแหม ยืนคุมเชิงอยู่นะฮะตาจัน
สรพงษ์สรพงษ์ชาเย็น
ตาจันนี่ได้ฉายาใหม่เป็นสรพงษ์ชายเย็นไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
อาจารย์มีสรพงษ์
น่ฮะ
ก็บอกหีล่อเหมือนสรพงษ์
โอ้โหนี่ฮะดีเจบอยฮะจากโคกสำโรง แล้วก็ดีเจข้าวหอมนะฮะสวัสดีด้วยครับนี่ สายบุญตื่นกันมาแต่เช้าตรู่เลยนะฮะ
ของชิ้นใหญ่ยกยึดบาทระวางไว้ด้านหน้าตัวเองดีกว่า
เสียงพ่อพ่อสามเณรพราหมณ์นี่เสียงเพราะนะเสียงเหน่อดีอย่าง คนราชบุรี
บาทระวางไว้ด้านหน้าเลยจ้า
นี่มีจ้าด้วย แซวซะหน่อย ขขยับไม่ต้องขยับมานะครับยืนที่เดิมนะครับมาถอยหลังไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเดินหน้ามา มาบีบหัวใจมาบีบมาถึงกลางถนนเลย
ระวังจะตกตะกร้า
อ่า อ้าววันนี้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยยังไม่มีใครมาเลยฮะ
มามาแล้ว
มาแล้วยังฮะมาแล้วนะโอ้แต่ว่าเหนื่อยมากนะพ่อนัน
ครับผม
กู้ภัยทำงานกันโอ้โหทั้งวันนะตากแดดร้อนๆยกน้ำทั้งยกขึ้นยกลง
ครับ ทำแล้วอิ่มใจครับมีความสุขมีความสุข
โอ้สุดยอดน้ำหมกน้ำมันก็เติมมันเองนะ
ครับ
นี่ขอชื่นชมเลยนะฮะ หน่วยกู้ภัยหลายๆหน่วยฮะโดยเฉพาะมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับแหมเหน็ดเหนื่อยกันจริงๆ เนี่ยต้องขอขอบคุณพ่อกำนันด้วยนะฮะกำนันเอกนะครับเนี่ยตำบลบางพีนะฮะ ประสานงานให้หลายๆเรื่องนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ ระบบไฟนี่ก็พ่อกำนันก็ดำเนินการมา ประสานหน่วยงานมานะครับเข้ามาอำนวยความสะดวกในพื้นที่ กับดึกตื่นเช้านะฮะนี่แหมสมเป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของประชาชนนะฮะ ถอยหลังไปนิดนึงจ้ะถอยหลังไปนิดนึงอ่ะตะกร้าเออนิดนึงเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ อ่าเป็นล้ำคนอื่นเขา ยืนเลยครับยืนเลย เดี๋ยวของหนักนะครับยกแตะบาทท่านนะครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์นะ อ่านี่ฮะอีกมุมหนึ่งนะฮะนี่ก็ ครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ อ่าโอ้ ใจใจเย็นนะครับใจเย็นนะอย่า อ่า โอ้โหนี่ฮะคณะศรัทธานี่ก็วันนี้นะครับ โอ้โหนี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมาแล้วเปิดไฟวับวาบกันอยู่หน้าถนนนะฮะ ของโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรีนะฮะ โอ้อากาศวันนี้ยี่สิบสององศานะฮะแม่เมื่อคืนนี้หลวงตาท่านจำวัดบริเวณ โต๊ะกลางสนามนะฮะตรงที่ท่านนั่ง เทศอยู่เมื่อคืนนี้นะฮะนี่หลายคนยังไม่รู้ นะครับนี่โต๊ะตรงนี้เลยนะฮะ ท่านจำวัดตรงนี้นะฮะ คณะลูกศิษย์ลูกหาก็เตรียมสถานที่ไว้ในห้องของโรงเรียนเนี่ยนะฮะท่านก็ไม่จำวัดนะฮะ ท่านจำกลางสนามเลยนะฮะเมื่อคืนนี้ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สามสิบธันวาคมนะฮะวันนี้แหมอีกไม่กี่วันนี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะฮะอีกไม่กี่วันอีกวันเดียวเองนะฮะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะฮะ หลายคนก็อาจจะไปเคาน์ดาวน์กันนะฮะเดี๋ยวคณะติดตามก็จะมาเคาน์ดาวน์อย่างหลวงตาบุญชื่นนะฮะสวดมนต์ทำวัดเย็นกันทำวัดเช้า
น้ำดื่มยกขึ้นบ้านระวังไว้ด้านหน้าตัวเองเลยนะเดี๋ยวมีพนักงานมารับ
อ่าแตะบาทเบาๆครับนั่นแหละครับอ่า หลวงตาบุญชื่น ออกบิณฑบาต โรงเรียนโสตศึกษา ปานเลิศ ลพบุรี
มามาเลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่ เลี้ยวมานี่
ระวังด้านหน้านะจ๊ะ ปัจจัยไม่ต้องถวายนะครับปัจจัยไม่ต้องถวายนะครับเอา ขอแค่อาหารและน้ำเครื่องดื่มนะครับปัจจัยไม่ต้องถวายนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมอยู่นะครับ
เปิดกล้องตั้งนานไม่ ไม่รู้ว่าไม่เปิดแสง
ในขณะนี้นะครับ
กูก็ว่ามันขึ้นมือแท้
ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึง
พี่น้องญาติ ที่ไม่ได้เปิดแสง เอาพนักงานพี่น้อง
ใจเย็นครับใจเย็น สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ผ่านทางทั่วไทยนิวนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะวันนี้ภายใน ถนนของโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศนะฮะจังหวัดลพบุรี วันนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์ก็
บอกว่าภาพชัดนะครับเมื่อกี้ก็
ออก
ขอโทษขออภัยพี่น้องนะ
บิณฑบาตภายในถนนของโรงเรียนนะฮะ
ต้องเปิดแสงนิดเดียว
วันนี้ต้องขอขอบคุณระบบแสงนะฮะจากกำนันเอก ตำบลบางกะพีแล้วก็ระบบเสียงจากอบตเก้งนะฮะอบตบางพึ่ง จาก ตำบลบางพึ่งนะฮะอำเภอบ้านหมี่
จะชนอยู่แล้ว
โดยแบรนด์นะฮะ
ยืนเลยค่ะพี่ยืนเลยค่ะพี่ลุกยืนเลยนะลุกยืนเลยค่ะ
เก้ง โอเคเวิร์ก ไลท์แอนด์ซาวน์นะฮะ จากอำเภอบ้านหมี่นำระบบ
ได้บาทแล้วลูกโอ้เก่งจังเลย
เครื่องเสียงมาติด ภายในโรงเรียนให้นะฮะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่มาทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ย ได้รับฟังเสียงของตาบุญชื่นนะฮะ ในลักษณะนี้เนี่ยผมกำลัง
อารมณ์เลยค่ะ
ไลฟ์สดนะฮะผ่านทางระบบ YouTube ของช่องทั่วไทยนิวแล้วก็ไลฟ์สดผ่านทางเพจทั่วไทยนิวด้วย ก็ดูฟรีทั้งสองช่องนะฮะ เนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนมาประมาณ สองร้อยกว่านะฮะเกือบสามร้อยคนนะฮะคาดการณ์โดยประมาณแต่ว่ายังมีคนเดินทางมาอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องนะฮะ อ้าวมาแล้วนะฮะหน่วยกู้ภัยร่วมกตัญญูนะฮะแหมนึกว่ามาไม่ทันใส่บาตรนะอ้าวขอขอบคุณมากเลยตื่นกันแต่เช้าตรู่เลยนะฮะนี่ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกันทุกวันนะฮะนี่โอ้โหสามเณรพราหมณ์เดินตามไม่ทันแล้วฮะแม่มีคนเนี่ยมาใส่บาตรกับสามเณรพราหมณ์กันมากเลยนะฮะนี่โอ้โหไม่ใช่ว่าใส่กับหลวงตาบุญชื่นองค์เดียวนะ ใส่ให้ครูบาไก่แล้วก็ใส่ให้สามเณรพราหมณ์นี่สามเณรพราหมณ์นี่จะได้ของเยอะกว่าใครเลยนะฮะแหมทั้งขนมนมเนยนะฮะนี่หลายคนบอกโอ้โหสามเณรพราหมณ์เก่งจังเลยตื่นเช้า นะครับทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะฮะ นอนดึกตื่นเช้านะครับอ่า อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้โหนี่เป็นไงฮะ อ่า แหมนี่ครับเป็นไงฮะโอ้โหนะฮะ ศรัทธาเยอะหน่อยนะฮะแหม อ๋อเดินไปแล้วนะฮะสามเณรพราหมณ์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวแล้วก็ไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะฮะ ก็เป็นการนำเสนอกันฟรีๆนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นการนำเสนอเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงตาบุญชื่นแล้วก็เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะ หลายคนบอกโอ้โหยอดวิวทั่วไทยนิวเป็นแสนเป็นล้านร่ำรวยแหมเสียดายนะฮะ เสียดายที่ท่านพูดมาเนี่ยท่านไม่ทราบเลยนะฮะและท่านไม่ได้ดูเลยว่าของเราไม่มีโฆษณานะฮะเราไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะฮะเรานำเสนอกันฟรีๆ ทุกอย่างนี่นะฮะเพื่อเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะก็ต้องฝากบอกกล่าวกันด้วยนะฮะ โอ้โหนี่ฮะคณะศรัทธา ภาพจากมุมหลังนี่จะเห็นหน้าคนใส่นะฮะเป็นญาติใครกันมั่งสายบุญหน้าอิ่มกันขนาดไหนก็ดูกันเอานะฮะ วันนี้ลมดีมากๆนะฮะอากาศก็เย็น นี่ฮะแล้วก็โอ้โหใครที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะฮะก็ มานั่งรอแล้วนะครับนี่เดี๋ยวรอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นกันนะฮะ แม่สองร้อยคนน่าจะเกินนะฮะผมคาดคะเนผิดไปหน่อยตอนนี้ ทะลุเกินสามร้อยคนแล้วนะฮะ ยังมาทันนะฮะยังทันครับไปตั้งแถวเลยครับมามาช้ายังทันนะครับ อ้าวเจ้าที่บอกหน่อยตั้งแถวตรงไหนฮะบอกหน่อยครับมาโอ้โหท่านนายกเหน่งครับโอ้นี่มาเป็นลูกศิษย์นะฮะนายก ถือไฟฉายนะฮะไล่คนมาต่อแถวเลยนะฮะโอ้สวัสดีครับนายกครับ มาตื่นกี่โมงฮะท่านนายก
โอ้นี่ตีสามครับ
ตีสามนะฮะโอ้มาสวดมนต์ทำวัดเช้าด้วย อันนี้มาเป็นลูกศิษย์ด้วยนะฮะตอนนี้ อ่านี่ฮะ ยืนเลยครับผมยืนถอดรองเท้าแล้วยืนเลย ฮะนี่ ก็ฝากพี่น้องฮะที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ เราก็นำเสนอเรื่องราวคลิปวิดีโอนะฮะหลายๆคลิป นะครับบางคลิปก็เป็นคลิปแปลกๆที่ไม่ได้ไลฟ์สดแต่ผมถ่ายคลิปไว้ก็ไปลงใน ช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวนะฮะดูฟรีเช่นกันนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียเวลาเพราะเราไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะฮะ นี่ฮะลูกศิษย์ลูกหานะโอ้โห ชนนะระวังชนนะระวังชนท่านชนท่านขยับถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยเข่งอ่ะเออ
จะหมดแล้วนะ
อ่า ชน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 ระวัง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  อ้อมอ้อมกั้นกั้นคนหน่อยกั้นคนหน่อย อ่าอ่า อ่า นิมนต์เด้แม่ต้องนิมนต์เนี่ยไม่เรียกเณรได้ยังไงแอต้องบอกนิมนต์ท่านหน่อยอ่า เณรไม่ธรรมดานะบวชมาพรรษากว่าแล้วนะเนี่ยแล้วสวดมนต์ทำวัดเช้าทุกวันนะฮะ ไม่ธรรมดานะ อ่า
ใส่ค่ะเจนึกเจนึกมาแล้ว หลบตาจะเร็ว
เนี่ยนิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์ อ่าเดี๋ยวท่านเปลี่ยนของผ้าไม่ถ่ายรูปนะครับไม่ถ่ายรูปนะ ตอนท่านเปลี่ยนของผ้าไม่ถ่ายรูปนะครูอย่าอย่าไปถ่ายท่านพิจารณาอาหารเรางดถ่ายก่อน ถ่ายคนได้ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวต้องรอก่อนครับท่านเดี๋ยวเนี่ยใส่นี่เลยครับใส่หลวงตาไม่ทันแล้วองค์ที่สองใส่เณรได้ฮะ ใส่เณรได้หรือว่าถวายถวายพระสงฆ์ก็ได้ต้องรอก่อนแต่หลวงตาไม่ได้แล้ว ครับ เพราะท่านนั่งอาสนะแล้วก็ ท่านท่านเปลี่ยนของผ้าแล้ว เนี่ยเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง ไลฟ์สดนะฮะในช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวรวมถึงที่กำลัง Facebook ไลฟ์นะฮะทางเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะภายในโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศนะฮะจังหวัดลพบุรี ขณะนี้เนี่ยคณะครูอาจารย์นี่ก็มาช่วยกันนะฮะคัดแยกอาหารนะครับ ที่หลายคนนำมาใส่บาตรในเช้าวันนี้นะฮะเพื่อให้ หลวงตาบุญชื่นครูบาไก่แล้วก็ สามเณรพราหมณ์เนี่ยได้พิจารณาอาหารกันนะฮะ ท่านเปลี่ยนคลองผ้าเราไม่ถ่ายรูปนะครับ เวลาท่านเปลี่ยนคลองผ้านะฮะไม่ถ่ายรูปกันนะเมื่อกี้ก็ประกาศกันแล้วนะฮะ เวลาท่านขบฉันอาหารนะฮะ ฉันน้ำนะฮะเปลี่ยนคลองผ้าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะฮะไม่รู้จะเอาภาพอะไรกันไปนักหนาภาพที่ไม่ดี นั่งเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ หลายคนก็รักกันจริงๆฮะนั่งโอ้โหหัวเข่าที่ชนกันเลย นี่ฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะที่กำลังเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ รวมถึงในช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะนี่ฮะคณะครูของโรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยกำลังคัดแยกอาหารนะฮะ ครับ นี่ท่านผอนะฮะ ก็มา ใส่บาตรกันแต่เช้าเลยนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ รอหลวงตาท่านพิจารณาอาหารเสร็จแล้วนะฮะก็ ท่านก็จะให้พรนะครับ สำหรับเส้นทางนะฮะวันนี้ภายหลังจากท่านฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วนะฮะ ท่านก็จะเก็บเครื่องอัฐบริขารแล้วก็ออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีโดยใช้เส้นทางมุ่งหน้าไปทางอำเภอโคกสำโรงนะฮะ หลายคนก็โทรมาถามว่าเมื่อไหร่จะถึงโคราชเมื่อไหร่จะถึงชัยภูมิ แหมให้รอดูกันก่อนแล้วกันว่าวันนี้ถึงไหนนะฮะ จะถึงวันไหนก็ตอบไม่ได้ถึงเวลาไหนก็ตอบไม่ได้นะฮะต้องรอติดตามนะฮะว่าหลวงตาท่านจะเดินจาริกธุดงค์ถึงตรงไหนนะครับ นี่ขอบคุณระบบเสียงนะฮะนะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้รับฟังเสียงนี่ฮะสัญญาณชัดเจนนะฮะเสียงใสฮะไลฟ์สดมาอยู่มุมไหนก็เสียงก็ดีนะฮะคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็รับชมกันได้รับฟังเสียงกันได้อย่างดีนะฮะโดยอ่าอบตเก้งนะฮะจากอบตบางพึ่งอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี นะครับในชื่อแบรนด์ โอเค Work Light and Sound นะฮะนี่ขอบคุณมากมาบริการกันฟรีๆ นะฮะนี่ต้องชื่นชมแล้วก็โฆษณาเขาหน่อยนะฮะนี่ เดี๋ยววันนี้ตามไปอีกวัดหนึ่งนะฮะนี่คุณเก้งบอกว่าเดี๋ยวจะตามไปช่วยอีกหนึ่งวัดไม่ว่าจะพักวัดหรือโรงเรียนเราจะไปกันนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ ยามเช้าวันนี้นะฮะ สามสิบธันวาคม